ครับ สวัสดีนักเรียนป สอง ทุกคนนะครับ ก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นหัวข้อเรื่อง Shapes and Colors เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่อง Shapes and Color ไปพร้อมกันเลยนะครับ Shapes แปลว่ารูปร่างนะครับ Colors แปลว่าสีนะครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง Shapes ก่อนนะครับ ที่แปลว่ารูปร่างนะครับ ถ้านักเรียนยังไม่ลืมก็ถือเป็นการทบทวนไปเลยนะครับ นักเรียนคนใดที่ลืมแล้วก็ สามารถดูจากคลิปนี้ได้นะครับ คำแรกนะครับ Circle Circle คำต่อไปนะครับ Square Square Triangle Triangle Heart Heart Star Star Rectangle Rectangle เอ่อส่วนคำศัพท์เรื่องสีนะครับ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้ นักเรียนอีกครั้งนะครับ ให้นักเรียนอ่านพร้อมตามครูเลยนะครับ Red Red สีแดง Blue Blue สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า Green Green สีเขียว Pink Pink สีชมพู Purple Purple สีม่วง Yellow Yellow สีเหลือง White White สีขาว Brown Brown สีน้ำตาล Black Black สีดำ เอ่อเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการจะบอกว่ารูปร่างนี้สีอะไรสีอะไรสามารถเอ่อพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงนะครับ เอ่อในภาษาอังกฤษนะครับจะใช้ตัวบอกสีนะครับอยู่หน้าคำศัพท์ของรูปร่างนะครับเดี๋ยวนักเรียนดูตามในคลิปที่ครูเอาให้เลยนะครับให้นักเรียนลองออกเสียงตามในคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างเพื่อฝึกความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับหัวใจสีชมพูนะครับนักเรียนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ว่า a pink heart ซึ่งแปลว่าหัวใจสีชมพูนะครับการที่มี a อยู่ข้างหน้าหมายถึงบ่งบอกให้รู้นะครับว่ามีหัวใจหนึ่งดวงนะครับซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆคำว่า one นะครับที่แปลว่าหนึ่งนะครับถ้านักเรียนจะบอกว่ามีหัวใจสองดวงนักเรียนก็ต้องใช้คำว่า two pink hearts นักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่า pink นะครับอยู่ก่อนคำว่า heart นะครับคำที่บ่งบอกถึงสีนะครับจะมาก่อนเอ่อจะอยู่หน้าคำศัพท์ที่บอกถึงรูปร่างนะครับให้นักเรียนจำเอาไว้นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีขาวได้ถูกต้องนะครับเอ่อเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการบ้านนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดในหนังสือเล่มสีขาวนะครับทำหน้าที่ห้านะครับเอ่อจะมีกรอบให้นักเรียนวาดรูปนะครับนักเรียนวาดรูปตามเอ่อคำศัพท์ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ระบายสีตามโจทย์ที่เขาให้เลยนะครับเหมือนที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับนักเรียนสังเกตคำศัพท์ดูดีๆนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับสีจะอยู่หน้าคำศัพท์รูปร่างนะครับให้นักเรียนวาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ระบายสีตามคำศัพท์ที่โจทย์กำหนดให้นะครับ